ต้านทานไม่ไหว เธอนำพา
มาเป็นยังไงมาเป็นยังไงมาเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมา
วันนี้พี่ก็กำลังดูการแสดงกับ
ใช่ค่ะ หลานใครคะ
Waiting for my
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่ต้นกล้านะครับในช่อง Family Time by สามต้น วันนี้เป็นวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันนักข่าวครับ วันนักข่าวจะทำกิจกรรมกันครับ มามากันที่นาพ่อเฒ่าเดี๋ยวเราไป
จากโรงแรมถนอม
ไม่ได้มาคนเดียวครับมากับแม่แหวนน้องไม้ต้นรักแม่ครับ
สองพันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งห้องพร้อมกับคูปองอาหารอีก หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับมื้อเย็นด้วยนะครับ จากถนอมซันไรบีรีสอร์ทโฮเทล อ่าสองพัน บาทนะครับ
เรียนเชิญค่ะ เชิญด้านหน้านะคะ แขกผู้ใหญ่มาแล้วนะคะ ด้านหน้าหล่อหล่อไหมคะ
หล่อค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านผบมาเนี่ยจะไม่บอก
ไม่ใช่คนนี้คนนี้คือพยาบาล
เล็กๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็มาพี่เอสกิษณะ
โอ้ยทันทีทันทีลูกรักเลยแหละเจโจ้อะพี่เอสอะ
แล้วก็มา
เครียดมากนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นนายกเราจะต้องขึ้นกล่าว ไม่
ตั้งใจว่าจะทำกิจกรรมเพื่อสังคมด้วย
ใช่ค่ะ อย่างนี้เมื่อสักครู่นี้เห็นไหมคะจริงๆวันของพวกเราช่องช่อง สิบเอ็ด เอ็น บี ที นะคะ สามารถรับแขก
ผู้ว่ามาครับ กลัวผีอ่ะแม่ก็ตัวอยู่น้
บ้านได้เป็น วงเลยครับ
ต่างมดต่างมดเนี่ยมี หัวหน้าโซ่ราชการ
ำวันนี้นอกเหนือจากรักก็มีน้องไม้แล้วก็น้องแสงเทียน
ในช่วงของวิทยุนะคะวันที่ ห้า มีนาคมการที่ว่าเป็นวันผู้สื่อข่าวสื่อ
น้ำเปล่า
ในแต่ละปีเนี่ยเขาก็จะมีการจัดกิจกรรม
อ่ะถ้าจะบอกหน้าที่ของเราให้พี่น้องเห็นชัดบางคนบอกเห็นหนัก
ขั้นที่เฝ้าบานบางทีโจรขึ้นบานเนี่ยมามาเอา
อ่า
การทำข้าวเป็นอาชีพมันก็ก็ต้องอยู่ในวงการนี้อยู่ในสนามนี้บางคน
ตอนนี้เขากำลังเสวนาเกี่ยวกับเรื่องนักข่าวครับ
ตัวเองว่ากูเป็นนักข่าว
ตอนนั้นไปไปเรียนนั้นเขียนแบบเบอร์
ไปไปไปเรียนสอบวิชาสุดท้ายเนี่ย นี่นี่นี่คือปฏิฐานที่ตั้งไว้
อยู่หมอนะคะแล้วกาทีเนียค่ะซึ่ง
จะปฏิบัติต่อซื้อตามหน้าที่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นแหล่เข้าให้ครบองค์ประกอบจะได้เข้าใจผู้เช่าสั้นๆครับฝากไว้บ้างครับสวนไทย
ที่บอกว่าสิ่งที่เดินทาง
บรรยากาศแล้วก็ เลยเสียดายนะครับป้าจอยต่อว่าว่าห้าเดือนแล้วยังไม่ได้มาเลย เห็นในเมื่อก่อนว่าเวลาเราจะสื่อสารส่งสารกันนะครับ
ต้านทานไม่ไหว เธอนำพาฝ่าฟัน เมื่อไรที่เพลอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน
มันเป็นอย่าง
ตอนนี้พี่กำลังดูการแสดงกับ
ใช่ค่ะ หลานใครคะ หลานใครคะ พี่บุ๋มไม่ให้ใครเข้าใกล้เลยนะฮะ
แม้เราจะต่างด้วยกาลเวลา The radio waiting for my favorite song.
ท่านผู้ว่ากลับแล้วครับ
So fine.
โอ้นอกจากสวยแล้วยังร้องเพลงเพราะอีกต่างหากนะฮะ
ข่าวสารดีๆ และข่าวสารที่มันครบ ทุกๆฝ่ายทุกๆข้างเลยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะขอบคุณ
ขอบคุณปีใหม่ด้วยนะครับ
เขาก็จริงนะน้อง น้องใจ
เพลงก็ไม่มีมาเต้นกันตาม
ปกติจะเล่นอีจูนะคะวันนี้บนเวทีก็อีจูหน่อยนะคะ
รางวัลทั้งหมดนะฮะรอบนี้ รอบเดียวนะครับหมดเลยนะครับ ไม่มีคูปองก็หมดสิทธิ์ครับเชิญพี่อ่านอีกตัวหนึ่งนะครับรับรองเหมือนกันครับเชิญครับ
หัวหน้า สนุกมากเลยครับงานนี้
คุณกลัวเหลือเกินหน้าเฟซอ่ะ
ที่นาพ่อเฒ่าป้าจอยนะครับ โอ้โคตรสนุก แบบ ยังเย็บยังไม่เสร็จเลยยังอะไรยังไม่เสร็จแต่ผมง่วงนอนครับและคลิปนี้ก็เลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย
เอาไปตามาตาถาอยู่แล้วเดี๋ยวจะหัวที่ไหนเนี่ย ต่อไปครับ
Family Time by สามต้น อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดสั่นกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปต่อไปด้วยนะคะ